สวัสดีพี่น้องที่ผู้ชม ท่านผู้ชม มื้อนี้เป็นเช้าวันอังคารที่ 8 เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2564 ครับ มื้อนี้ช่องครูมวลชนสเตชั่นนะครับ ออกมาเยี่ยมพี่เยี่ยมน้อง อยู่ทางท่งไฮ่ท่งนา พี่น้องเพิ่นก็อยู่ไฮ่อยู่นาก็มีนะครับ อยู่นำฟาร์มเลี้ยงงัวก็มีนะครับ นี่คือบรรยากาศของพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาเฮาครับ พากันหว่านข้าวแล้ว หว่านข้าว หว่านผู้ละระดับนะครับ นี่เกิดแล้วนี่นะครับ ก็มาเยี่ยมยามพี่ยามน้องนะครับ มื้อนี้มีโอกาสได้มาเยี่ยมยามจรรยาฟาร์มนะครับ ซึ่งเป็นฟาร์มเก่าแก่ของเพิ่น ผมบ่ได้มาโดนแล้วครับ <laughs> เราเลยออกมาหาลุงยานะครับ นี่ครับ ให้พี่น้องเบิ่งบริบทบรรยากาศยามมื้อเช้านะครับ ของชาวชนบทเฮานะครับ อากาศเย็นสบายครับ ตอนนี้ก็สิเริ่มเข้าไปในฟาร์มเพิ่นแล้วครับ นี่คือบริบทของเพิ่นนะครับ หม่องอยู่ ตะกี้สถานที่นี่เป็นตาอยู่คักเด้ครับ บ่อเลี้ยงปลาก็หลาย สถานที่กันหนาเบิ่งเพิ่นเลี้ยงหลายสิ่งหลายอย่างครับ สมัยก่อน ตอนนี้บ่มีผู้เฮ็ดซอยลาว <laughs> ลาวก็อยู่ผู้เดียว สวัสดีครับคุณลุง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เออ มื้อนี้มาเยี่ยมมายามนะลุงเด้อ
ครับผม
มาเบิ่งบรรยากาศท้องไฮ่ท้องนาเฮา
ต้องถอดแหให้ปลาเนี่ย
เออ มีทุกแนวบ่ลุง
มี บ่มีแต่น้องเมีย
<laughs> นี่แหละครับ เราเป็นคนอารมณ์ดีอย่างนี้ เออ นี่แหละครับ หม่องเพิ่นอยู่เพิ่นเซา ตะกี้หม่องนี้เป็นหม่องร้านอาหาร ให้พี่น้องมาอยู่มากินนะครับ เป็นสวนอาหารเก่า พุ้น ทางพุ้นแล้วเพิ่นเลี้ยงนกกระจอกเทศทางพุ้น สัตว์สาวาสิ่งหลายครับ ตอนนี้ก็บ่มีผู้เฮ็ดซอยลาวนะครับ ลูกเต้าก็ไปทำการทำงานอย่างอื่น ลาวก็เลยอยู่ผู้เดียว ผมก็เลยว่า เอาที่สบายใจพ่อลุง <laughs> สิไปหว่านทางไหนล่ะเดินพ่อลุงแหเดี๋ยวนี้ หว่านนี่บ่ เอา มาฮอดเราสิหว่านแหทดสอบไปเบิ่งก่อน <laughs> เดี๋ยวมื้อนี้สิพาพี่น้องไปเบิ่ง มาเบิ่งควายงามนะครับ พี่น้องว่าสิเป็นจั่งใดจั่งค่อยเบิ่งนะครับ ตอนนี้ให้เราตึก ให้เราหว่านแหให้เบิ่งกี่บาท <laughs> มันสิบ่ได้มันสิบ่กันว่านแหได้ปลามันสิบ่มีน้ำไปป้ายเด้อแต่พอลุง <laughs> นี่แหละครับพืชผักสวนครัวเราก็เบิดอยากหยังมีอยู่มีกินเหมือนเดิมครับ นี่คือกับ เศรษฐกิจพอเพียงของพี่น้อง ชาวไร่ชาวนาเฮาเกษตรกรเฮาครับ บริบทต่างๆเลี้ยงปลาเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งหม่องเราเลี้ยงหอยเชอรี่ นะครับตะกี้มีตั้งแต่ขาจากขามันทิ่มทุกมื้อนั้นเป็นราคาเห็นบ่ ไปตำซั่วตำป่าตำดง <coughs> ขออภัยครับ ไอ้แต่ตอนนี้เบิ่งลุงญาติตึกป่าก่อน <laughs> เอามันได้เด้อลุง โอ้ยมันคือวานบ่ ใหญ่แท้ว่านี่ว่าบาด <laughs> ถือแท้ล่ะเห็นอันนี้อยู่พุ่น คือมันเลี้ยวเห็นแหซื่อๆนั่น
บ่ได้ก็บ่ยากดอกต่างดังสำรองไว้อยู่
อืม
แต่เพราะว่านบาทเดียวเขาได้ผล
บ่นี่ปล่อยปลาหยังลุง
ตัวนี้บ่ทันได้ปล่อย
บ่ปล่อยหยังบ่เอาปลาเก่าไว้แม่นบ่นี่ปลาเก่า
ขึ้นแล้ว เอาลงไหม
อืม ตะกี้เราเฮ็ดบ่อปลาแต่ละบ่อนี่บ่ธรรมดาครับบ่ว่าปลาดุกปลานิลปลาในมีหมด ตะกี้ก็ขายลูกปลานะครับจรรยาฟาร์ม
บ่ถือบ่ถือ
บ่ถือว่าเป็นหยังพ่อลุง
มันว่านแหบ่ม่วน
เออมันก็ได้ซ้ำนั่นล่ะ นะพาพี่น้องไปย่างเลาะฟาร์มจักก่อนว่าลุง มาให้พี่น้องได้ชมบรรยากาศของฟาร์มจรรยาฟาร์มเก่าครับ แต่ในป้ายเก่าออกแล้วลูกปลาก็ว่าได้ขาย <laughs> เราประคองตัวไปว่าพอได้อยู่ได้กิน <laughs> ซ้ำบ่อยละแมงแม่พ่อลุง
แม่น
<laughs> เอาที่สบายใจ
ดีบาด นี่แท้ก็ได้แท้ละปลา
นะจะไปสักวันไปหาควายงามสักวัน
ฮะ
มัน เอาครับตอนนี้มันมืดครับมันยังไม่เช้ามันมืดอยู่เอานี่แหละครับบรรยากาศฟาร์มเพิ่น
นี่ไก่ขากิน
เอาเดี๋ยวเบิ่งเนี่ยมองนี่คือไก่
ไก่ขากินนี่
นี่คือคอกไก่นะครับ
ไก่ขากิน
<coughs> เลี้ยงไก่ นี่มีไก่ นี่ไก่ขากินบ่มันไก่ตีนว่าบ่ลุง
บ่
ไก่ขากิน ไก่ตีต้องไปเบิ่ง
ไก่กิโล80 บาท
เออต้องไปเบิ่งของลุงดาเด้อ
ไก่ตีก็มีนั่น
เออเดี๋ยวอันนี้ครับอันนี้คือคอกไก่ไก่ขากินเพิ่นว่า
3 7 8ตัว นี่แหละ มีหลายคอกนี่ไก่ขากิน
นี่ครับทานกับอืดนี่ครับมื้อนี้ เฟี้ยงก็มีไว้ใส่งัวให้ควาย
ไก่ขากินเห็นบ่
เฟี้ยคอกไก่ เลี้ยงอยู่แบบมีความสุขครับอยากหยังก็ได้กินนี่แหละมันสบายอกสบายใจ โรคภัยไข้เจ็บมาก็บ่อนซ่อนแนวกินก็บ่อึด นี่นะครับบรรยากาศ คอกไก่ กองเฟี้ยงไว้ไถงัวให้ควาย นะครับ เอามาเบิ่งกันฟาร์มหมูบัดนี้
คุณหมูป่าอยู่คุณอยู่คอกคุณก็มี
อันนี้หมูป่านี่มันหลายคอกติ อย่าเฝ้าลงบาดจังลง นี่คือหมูป่ากับพี่นะครับ ลูกมันเหลืออย่างตัวเดียวนี่ละ
เหลืออยู่ตัวเดียว
เออเพิ่นปาเอาไปเหลือตัวเดียวนี่ ตรงนี้ก็ยังมีผู้มาเอาอีกอยู่ดอกนี่
โอ้ออกไปพุ่นจังอะ
นี่คือ นี่แหละครับควายเผือก ตัวงาม เดี๋ยวตอนนี้ลุงย่ากำลังสิไป เอามาให้เบิ่งอยู่จะเอามาข้างนอกให้พี่น้องเบิ่งครับ
ไปปันออกไปปันปันออกไป
ตอนนี้ให้พี่น้องเบิ่งอยู่ในคอกแล้ว
ปันออกไป ออกไปละไป ออกไป ออกไปปันออกไปไปไป ไปไป ไป ไปไป ไป
มาลูกมา ทางพี่มันก็น่าจะแกล้งให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะ
มาพี่มาพี่ไป
มันขิว มาลูกมา นี่แหละครับให้พี่น้องมาเบิ่ง ควายเผือก ตัวบักไงงามมาเดินพี่พะลูก
ยืน
เอาให้พี่น้องเบิ่ง พี่น้องเบิ่งครับ
ไปลูก
จังว่าเขาเจ้าว่า นี่เห็นลุงย่ารูปรอว่านี่ข้วยกับรอคือกันตัวเถอะก็ตัวแม่กับพ่อลุง
เลิกหน่อย
เออเป็นพอพันพี่น้องเบิ่งเขาครับเป็นจังได
2,000ทับ2,000มาเลย
ทับ2,000ไปอยากได้
เพชรอุดรฉายาเพชรอุดร
ฉายาเพชรอุดรเนาะตอนนี้ <laughs> นี่คือเจ้าของฟาร์มเจ้าของฟาร์มว่าได้ พิถีพิถันปานใดพี่น้อง บาดนี้มันมีขี้ตมหรือเกียร์ขี้ตมกระสร้างไปจะเป่าไปได้ไหมเอามายืนนี่ได้ไหมให้ไทยพี่น้องเบิ่งกันตัว ให้เบิ่งลักษณะแล้วเดี๋ยวผมกำลังสิเบิ่งหางเบิ่งดากเบิ่งก้นให้พี่น้องเบิ่งแข้งเบิ่งขาตัว
ยืนปานยืนยืน
ยืนลูกยืน
เป็นหยังลูกบ่เป็นหยังปาน
ว่านเบิ่งหน้ามันพี่น้องเอ้ย
ปาน หูขี้ก็ได้ด้วยกัน
อันนี้ฉายาเพชรอุดรติ
เพชรอุดร
ลูกมันให้เป็นหยัง
ชื่อบักปาน
บักปาน
นี่เดี๋ยวปานมันมีอยู่นี่
โอ้นี่ที่ปานมัน ซื้อปาน
คันมันเกี่ยงมันสิเห็นปานดำมันอยู่นี่ซื้อบักปาน
ตัวนี้ซื้อมาจากทางไหนพ่อลุง
อุดร
มาจากอุดร
แม่น
โอ้สูงครับ ประมาณ105บ่พ่อลุงจะถึง105บ่ ใหญ่ครับใหญ่ คันเสื่องก็รับเสื่องบ่พ่อลุง
รับเครื่อง2,000
รับเสื่อง2,000
แต่ว่าเอามาเอง
เอามาเอง
ทับ3,000พุ่น
เออก็ว่าเป็นอย่างอันมองนี่ทับ2,000
ทับ2,000
เอาพี่น้องเบิ่งบานยางให้เบิ่งคักๆสักก็มื้อนี้นี่ เดี๋ยวนี้ที่กันถ้าจะขายจากหลายขายไปได้พอลุงนี่
ผมมันต้องถามน้องไก่พอของน้องไก่
โอ้ของเสียไก่วะเออนี่
เออ เดี๋ยวถามเขา
เสียไก่เพิ่นอยุสวิตครับเป็นน้องชายเพิ่น
กันนี่ที่ถามให้เด้อ
ครับ
เรื่องไปให้น้องมันเถอะ
แต่ว่าอันนี้บ่มีตัวเดียวเด้ครับมันยุคอีกคอกหนึ่งหลายเด้ครับมีทั้งควายเผือก
หมูนั่นมีตัวเดียวสิขายเมื่อส้มก็สิประมาณครับ เฉพาะส้มนั่นสิขายประมาณจัก ห้องไว้500,000ละหมูอยู่พุ่น
ครับผมเดี๋ยวมือรุ่นผมจะไป
แต่ตอนมีตัวผู้ตัวเดียว
มือรุ่นผมจะเข้าไปสวนปาล์มเด้อผมจะไปเบิ่งซุ่มนั่นอยู่
โอเค
อันนี้
นั่นบาทนี่หอยเชอรี่เห็นบ่อาจารย์
เจ้าเสียวควายผูกใส่เดิน
ที่ปลูกซื้อนี่แหละปลูก
เออผูกกับผูกเลย
นี่ดิ
เดี๋ยวบันกติพาเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งหอยเชอรี่เบิ่ง แนวเจ้าเฮ็ดเถอะตัวบัน
จอดจอดลูกจอด
ให้มันลงน้ำพร้อมมาละ
มันสิมานอนน้ำนี่เนี่ย ฝุ่นหอยเชอรี่เต็มเลยเห็นบ่
ครับผม เอาให้พี่น้องชมควายเผือก
ปาน
ตัวบักไงครับซื้อว่าปานเบิ่งเขาครับเฮ้ย
ยางปานฮะ
สุดยอด ผมคิดว่าขายจากแสนบ่นี่ผมว่าบ่ตั้งหลักหมื่นดอกมัน
หวยแค่ตอนนั้นซื้อมาสมัยโยนเปิดผมมันก็ซื้อมา170,000ถึง180,000
ตั้งแต่บ่ใหญ่ปานนี้ติพ่อลุงแม่นบ่
อ๋อมันเป็นนุ่มอยู่
โอ้ ตอนนี้ก็เสื่องได้แล้วมันก็ต้อง
ว้ายเครื่องเร็วดีก็ยังอยู่หันทับมันเหมือนได้อยู่ฝุ่นกลับเหมือนเลย
โอ้ครับครับ
แต่มันน่ะขึ้นเร็วครับวะ ฝุ่นหอยเชอรี่เห็นบ่ เต็มไปหมดเลยฝุ่น
ไปพ่อลุงลุกไปฟังเฮาให้พี่น้องเห็นบักหอยเชอรี่ครับมันเป็นจังไดบางคนบ่รู้จักได้ว่ามันไข่เป็นจังได ไข่บักหอยเชอรี่เป็นจังได
บ่นี่สองไรหอยเชอรี่อย่างเดียว
ลงหอยเชอรี่อย่างเดียวครับ2 ไร่ มันสั้นแน่นะครับน้ำมันฝนบ่ทันตกมามันเลย
แต่ว่าน้ำท่วมหัวอยู่ดิ
เดี๋ยวนี้
แม่น เป็นยังไงครับนี่ แม่นหมดเลย
นี่แหละครับคือไข่หอยเชอรี่
ปาน
ไข่หอยเชอรี่ครับ
ใครมัน
บานอัน <coughs> พอลุงกันบานนี่ มันจังซี่นะมันลงเองติบานบัดมันอันเนี้ย
นี่มันแก่โตมามันสิออกขาวมันสิ
โอ้ โห
ลงนี่เอง
นี่ดิมันแก่โตมันขูลงเนี่ยโอ้นี่เด้อพี่น้องเอ้ยผมก็บ่ฮู้จักดีว่า
แม่มันขูลง
นึกว่าอยู่ทึกอัน
นี่
งาไม้แล้ว
กำลังขูนี่
มันแก่โตมันขูลงติพ่อลุงเอายกขึ้นมาเบิ่งกันน่ะ
นี่มันขูลงแล้วนี่
โอ้นี่มันขูลงครับบ่ต้องไปเห็นหยังมันขึ้นมา
นี่มันสิเป็นหน่วยแดงๆเห็นบ่นี่
ไข่ โอ้
นั่นเถอะเบิ่งเด้อ
เขาใส่หลักไว้แล้วมัน
นั่นเห็นบ่หน่วยน้อยพุ่นเห็นเด้อ
โอ้โอ้วาดมันออกหลายตัวนี่แม่
เนี่ยพี่
ครับครับครับ
น้อยๆมัน เมียนเบิ่งเปียงอ่ะ
ครับ นี่แหละครับมองให้มันอยู่หลังจากปล่อยหน่วยมันลงพ่อแม่มันลงไปแล้วติ บักหอยมันมีพ่อมีแม่วะพ่อลุงถามเลย
ห่วยมีเสื่องกันพร้อมคือคนนี่ล่ะพอกันพร้อมเดี๋ยวสิ
เซิร์กโอ้โห
หาพวกมันเสื่องเบิ่ง
เซิร์กกันพร้อมคือคน
โอ้ยเสื่องกัน
ตอนนี้ยังลำบากนะเจ้าน้อยนะครับยังฟังสานี่นะครับสาเนื้อที่2 ไร่ครับแล้วปล่อยบักหอยเชอรี่หมดเลยนี่
นี่ว่าแม่นเดี๋ยวกัน
ใช่
หน่วยมันเสื่องกันอยู่
เดี๋ ยวมาเสื่องกันให้เบิ่งเถอะเตียน
นี่เสื่องกันให้เบิ่งอยู่
ไถเอามา
นี่เสื่องกันให้เบิ่ง นี่ครับมันเสื่องกันทั้งสี่นั่นครับ
นี่
เสื่องกันครับนี่
บักหอยมันเสื่องกัน มันคือเจ้าของเถอะเนาะเจ้าของเป็นศาสตร์บ่ล่ะ
สบาย เห็นบ่ครับนี่ล่ะ
โอ้
หน่วยสมบูรณ์บ่หันครับนี่ประมาณ10หน่วยนี่ได้โลเลยนี่
ครับครับ ครับครับ
นี่ล่ะจังซี่มันเถาะ
ครับ
มันสิอยู่สิมันสิขึ้นมาไข่เพียงฮะเห็นบ่ เอาดีไปสู่แนวเราเพียง
นี่แม่นแม่นแม่นพ่อลุงดีแล้วครับ นี่แหละครับสองเนื้อที่ 2 ไร่3หน่วยนี่คือ
เขาก็เริ่มต้น เห็นบ่ครับนั่น
เลี้ยงบักหอยเช่น
ไข่นี่อาจารย์นั่น
หัว
มันขึ้นมาไข่นั่น
มันขึ้นมาไข่น้ำหลักนี่เตียน
นี่ละ
โอ
ไอ้หลัก้ไข่ละนี่
นี่ให้พี่น้องได้เบิ่งครับว่าผมก็บ่ฮู้จักได้ว่าบักหอยมันไข่ได้เอาหลักปักไว้แล้วมันขึ้นมาไข่
นี่ล่ะมันขึ้นมาจังซี่ เนี่ยตัวเมีย
ไข่แล้วมันก็ลงหนีแม่นบ่พ่อลุง
แมน มันสิไข่บ่ออกหมดแต่มันสิคอยไข่ไปเรื่อยๆไข่ไปเรื่อย
เอา เอาหอนมองขึ้นง่ายกับผ้าขึ้นเนี่ยล่ะ
มาพี่มาพี่ให้ขึ้นข้าขึ้นมาเยอะ
<laughs> ขึ้นบ่ได้
ข้าวเอ้ยกันสู้สิไปหน้าสู้พอไงก็ไม่ไงไป ไว้น้ำกันเด้อกลับมาพบกันลงแรงอยู่ลงบ่ได้ย่านตกว่ะยังไงมาแต่โรงเรียนมันกระโดดเกียนงุ้มไว้วะ
เออ
ย่านคนเห็นวะ
ฉันคนเห็นน่ะ
ลูกสาวมาแต่หน้าจังเอาลงวะ เมื่อเพียงอาจารย์มันขึ้นมาหอดพี่ดิมันอาศัยจับพุ่น
มันบ่หามันจับน้ำฟังก็จับดิ
มันจับพุ่นแล้วจับ
ครับ
มันสิจับมองหาไตใครได้ไหม
โอ้ ช่วงนี้ฝนบ่ทันตกครับน้ำมันเลยอยู่ลึกขึ้นเลยได้ย่างขึ้น
เดี๋ยวไปเอายามด่างเขา
อยู่ไปเบิ่งไอ้ไสละห่านเจ้าว่าห่านประพันธ์ดังของหั่น
ท่านเบรุต
เดี๋ยวเฮ็ดสัตว์ให้มันแล้วก่อนงัวมันแล้วก่อนเจ้ามีงัวอยู่ข่อยถามงัวกับเจ้าก่อน
มีตัวเดียว
ตัวเดียวอยู่ พุ่นห่านครับห่านพันธุ์หยังกับพ่อลุง
เบรุต
เบรุนมาจากประเทศใด
ห้างนอก ห้างยุโรปพุ่นล่ะ
โอ้ เสียเอามาบ่นี่
ซื้อเขามา ตัวละ 4,000 พุ่นนี่
ฟาดเถอะ
หน่อยซื้อมาแล้วก็มาไว้ที่นี่
ตัวละ 4,000นะมาเบิ่งงัวเรามีงัวตัวหนึ่งครับ
แม่น
นี่ครับงัว มันมีปัญหากับเรื่องโรคที่มัน lumpy skin บ่พ่อลุง
มีอยู่แล้วนี่เป็น
มี
รักษา
ได้ฉีดยาไปนี่
ฉีดแล้วหมอไอ้นุ่นมาฉีดให้
กับเศร้าเหรอตีนี่
ต้องแล้ว
ผมเบิ่งเศร้าแล้วนะ
แห้งมาแล้วนี่
มันแห้งแล้วครับนี่ก็ยังเป็นแรงบุญยังคุณอยู่เด้ครับนี่
นี่ต้นโกโก้
ครับ
นี่โกโก้ที่ปลูก
กุดโกโก้
แม่น
หยุดดงผมบ่ทันได้เข้าไปเบิ่งจักเที่ยอยู่
งามอยู่ที่คุณก็ได้ บานพุทธายังไม่รอบหมดเลยดิ
นี่คือ
ผมมีอีกแล้ว
อันนี้คืองัวครับมันก็เป็นโรคก็เป็นบ่หลายก็ฉีดยาแล้วก็เซาแต่บางโตผมไปเบิ่งแต่ละคอกนี่ครับคัน เป็นจังซี่นี่มันแตกแล้วนี่ครับเพิ่นเอามาดกับ ผสมกับน้ำมันพืชยัดนี่แมงวันก็บ่มาตอม นี่ครับพี่น้องมีอาการแบบนี้นะครับที่มันออกแล้วมันเป็น แผลใหญ่เตี่ย ให้เอามาด ตำมาด ไอ้คันบ้านเฮาเอิ้นมาด แต่ว่าธรรมดาภาษาวิทยาศาสตร์คือกำมะถัน ตำมุนๆ แล้วก็ผสมกับน้ำมันพืชครับ เอามายัดมันนี่ แมงวันแมงหยังมดแมงมันสิบ่เข้ามา มันก็สิหายไป นี่ก็ยังเป็นยังบุญยังคุณเด้ครับ ของลุงยาตัวนี้มันเป็นส่ำนี่ แต่บางโตที่บางคอกที่ผมไปเบิ่ง โอ้ย เป็นแต่ละตน โดยเฉพาะหมู 5 เดือน 6 เดือนนี่ 4 เดือนนี่ เต็ม คันแม่นเด็กน้อยเฮาเป็นคนมันไห้อยู่หมดคืน แต่งัวมันไห้บ่เป็น <laughs> นี่แหละครับ ยามมื้อเช้าก็มายามพี่ยามน้องไปนี่แหละครับ มาเบิ่งแต่ละฟาร์มแต่ละคอกงัวเป็นได เป็นโรคบ่นะครับ ตอนนี้ทางเทศบาลกกกุงนะครับ ผมก็ได้เอายามาพ่นให้พี่ให้น้องได้มาพ่นตามฟาร์มงัวคอกงัวนะครับ เป็นยาพ่นไล่ขับไล่แมลงฆ่าแมลงนะครับ แค่น้อยล็อต 2 ก็สิมาอีกครับ ผมก็สิเป็นช่วงเป็นช่วงมาให้พี่ให้น้องเบิ่ง ให้พี่ให้น้อง ตอนนี้ผมก็เบิ่งแล้วครับ ประเมินแล้วก็กำลังสิซาลงอยู่แล้วครับ บ้านหันกลุ่มครับ กลุ่มเนี่ย คำว่ากลุ่ม ภาษาลาวคือกลุ่ม ยามเป็นโรคมันตายหลายนี่แหม <laughs> บ่กลุ่มใหญ่ที่กลุ่ม คือยามเป็น สมมุติว่าเราเป็นโรคจังซี้ มันเป็นหลายเนี่ยเขาเอิ้นว่ากลุ่ม คือมันสุกกลุ่ม คือบางไม้สุกกลุ่มนี่แหละ <laughs> ยามหน้าม่วง บักม่วงมันสุกหลายเขาเรียกว่ากลุ่ม นี่แหละครับ พาพี่พาน้องมาชมยามมื้อเช้านะครับ ตอนนี้ลุงยากำลังสิไปลงยามด่างปลา ไสล่ะ อยู่ทางไหนล่ะเด้อนี่ ถืกว่าล่ะปลา ได้ยามไปด่าง โอ้ สิดึงไปเลยบัดเถาะ นี่ครับ ตะกี้บ่อนี่ผมก็มาอยู่นี่กินประจำแล้วครับ บ่อนี่ ตะกี้มีอันถึงไอ้หลังหนึ่งอยู่กลางๆ บ้านเงียให้มันกิน พักผ่อนหย่อนใจ ห้องนี้เป็นสวนอาหาร ตอนนี้ลุงยากำลังสิไปดึงด่างที่ได้ถืกจักตัวบุญ นี่แหละครับ บรรยากาศบ้านเฮานะครับ มีแนวอยู่แนวกิน บ่อยากได้กล้วย อยากกล้วยก็ได้ อย่าไป มันมีหมดนะครับ อันเฮาอยู่แบบเศรษฐกิจ อันนี้คือต้นโกโก้ ซึ่งตอนนี้สวนเพิ่นกำลังปลูกนะครับ อยู่ทางระหว่างบ้านเหล่า บ้านสนามชัยไป ออกไปทางบ้านกกกุงครับ อยู่ดง ใกล้ๆ ป่ายูคาผมพุ้นล่ะ นี่กูพันธุ์โกโก้กำลังสิปลูก ธุรกิจเพิ่นหลายครับ แต่กี้ฟาร์มนี่รุ่งเรืองหลายครับ ตอนนี้บ่มีผู้เฮ็ดผู้ทำ มีแต่ผู้ไปทำการทำงาน แต่กี้เสี่ยไก่ที่เพิ่นนั่นซื้อควายเผือกมาหลายนี่ ตอนนี้เพิ่นก็อยู่สวิตนะครับ ปลูก ประเทศนอกเพิ่นปลูกกัญชาเนี่ยเป็น โอ้ย หลายไร่ครับ ยามเพิ่นออกเฟซมา
ปลามันตัวใหญ่กว่าด่างมันเลยบ่ติด
ปลามันตัวใหญ่กว่าด่าง
แม่น อันนี้ด่าง 8 เซนธรรมดา เอาด่าง 10 เซนไปมัน
นี่ครับบรรยากาศโดยรอบของจรรยาฟาร์มเฮา ตอนนี้เราก็อยู่เฮ็ดอยู่สร้างอยู่กินพอประคองชีวิตไปครับ ธุรกิจต่างๆ ลูกเต้าไปทำการทำงาน บ่มีผู้มาเฮ็ดซอยลาวนะครับ นี่พร้อมทุกแนวนะครับ โลดถึงเรื่องเสี่ยไก่เนี่ยเพิ่นก็ไปนะครับ อยู่สวิตเซอร์แลนด์ พี่น้องเพิ่นก็อยู่ประเทศสวิตเพิ่นก็หลาย ควายเผือกเพิ่นก็หลาย แต่กี้เป็น 20 30 โตพุ้น ตอนนี้เพิ่นก็เอามาไว้พี้ละ ซุมหนึ่ง ซุมหนึ่งก็อยู่บ้านจานสวิต อำเภอเสบ่ ผมเบิ่งเพิ่นปลูกกัญชาอยู่ประเทศสวิตนะครับ เป็นหลายไร่ มีแต่ต้นใหญ่ๆ พุ่มบ้านเฮาก็กำลังสิอันนี้ คันไผอยากปลูกก็ไป กำลังไปขอนะครับ ติดต่อเบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดเป็นกลุ่มเฮ็ดเป็นหยัง อยากให้พี่น้องเฮามีอยู่มีกิน อย่าให้อึดให้อยาก ทุกคนมีอยู่มีกินสบายอกสบายใจนะครับ นี่แหละครับ บรรยากาศท้องทุ่งยามมื้อแลงของอีสานบ้านเฮา ทางพี้ก็กำลังหว่านข้าวหมดแล้วครับ เพราะว่าเข้าฤดูฝนแล้ว สำหรับมื้อนี้ฝากต้อนพี่น้องไว้ส่ำนี้ครับ พี่ครูมวลชนสเตชั่นนะครับ ช่องครูมวลชนสเตชั่น หลังจากที่ห่างหายโดน คิดฮอดพี่คิดฮอดน้อง บ่ได้ไปสนามงัว สนามควายนะครับ เพิ่นปิด ก็ต้องอยู่ตามแบบลำบากจักหน่อย แต่ก่อนบ่ได้ไปพ้อหน้าพี่หน้าน้องแฟน ไปนายฮ้อยนำกันนะครับ ก็มายามพี่ยามน้องซี้ล่ะครับ ดูแลกันไป ขอกล่าวคำว่าสบายดี